คุณทิมพิธากับคุณแอฟ ทักษอรเนี่ยเป็นเพื่อนและรู้จักกันมายาวนานมากนะคะ ตอนที่พี่แอฟคลอดน้องปีใหม่อะครอบครัวของคุณทิมก็มีคุณต่ายด้วย แล้วก็มีน้องพี่พิมพ์ที่ยังเล็กอยู่เนี่ยก็คือไปไปเยี่ยมกันแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันเนี่ยค่ะเนี่ยหรือว่าตอนที่คุณต่ายคลอดเนี่ยค่ะ เอ่อพี่แอฟก็พาน้อง ปีใหม่ไปหาน้องพี่พิมพ์
คือครอบครัวสนิทกัน
ใช่เนี่ยค่ะมันจะมีภาพลักษณะแบบนี้ออกมาร่วมเฟรมกันอยู่บ่อยครั้ง
โอ้นี่
ไม่เคยติดอะไรกับเขาเลยเหรอคะ
ราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่เป็น เบอร์หนึ่งในเรื่องของความรักโดยตรง
โอ้เมษเมษก็น่าครบนะปีหน้า
ใน อ่าเมษเมษเนี่ยดวงดีมาก
อืม
นะครับแต่ตุล
เมษกับมีนนะ
ตุลเนี่ยถือว่าของเดิมเนี่ยพระราหูเข้านะครับพอพระราหูเข้าปุ๊บเนี่ยเอาในเชิงเรื่องความรักเนี่ยมันก็จะเป็นความรักแบบเงาเงานะ ไม่ชัดเจน แต่ในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เนี่ย
อะไร
ดวงดาวแห่งแสงสว่างเนี่ยเข้ามาโปรดระวังสิ้นสุดทางเพื่อน
อ้าวแปลว่านั่นน่ะสิอ๋อ
อ้าว เตรียมให้พร้อมนะครับ
ราศีตุลเนี่ยถ้าสมมติว่าเขามีเนี่ยเขาเปิดได้ไหม
เขาเปิดได้ปี
เขาเปิดได้เหรอ
ปีหน้านี่ grand opening เลยอ่า
เขาเปิดได้ใช่ไหม
เปิดได้ต้องปีหน้านะ
อ่า
ต้องปีหกหกนะ
หมายถึงว่าต้องหาใหม่ปีหน้าหรือว่าเอาของเดิมเปิด
ไม่ใช
อ้าวแสดงว่าขอ่งเดิมเห็นไหมอ้าวหลุดหลุด
ไม่ใช่ ถามเผื่อชาวราศีตุล
อุ้ยอุ้ยผมต้องอุ้ยบ้างนะนะครับ